ขอเชิญร่วมประชุมสมัชชาสุขภาพจังหวัดลำปาง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคารโอฬารโรจน์หิรัญ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมรับฟังปาฐกถาพิเศษเรื่อง บทบาทพระสงฆ์กับสิ่งแวดล้อม โดยพระราชจินดานายก เจ้าคณะจังหวัดลำปาง และร่วมพิจารณาร่างข้อเสนอประเด็นสาธารณะ ประเด็นที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก เยาวชน และครอบครัว ร่างประเด็นที่สอง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลำปาง ร่างประเด็นที่สาม ความมั่นคงและความปลอดภัยทางอาหาร พร้อมทั้งร่วมเสวนาวิชาการ ห้องที่หนึ่ง ประเด็นวิถีธรรม วิถีสุขภาพ เสวนาวิชาการห้องที่สอง ประเด็นการรักษาพยาบาลสู่มาตรฐานเดียวกัน โดยทีมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อนำบทสรุปทุกหัวข้อประมวลผลนำไปสู่จังหวะก้าวต่อไป
ขอเชิญทุกท่าน ทุกหน่วยงาน ทุกองค์กร ทุกเครือข่ายที่สนใจ เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมัชชาสุขภาพ
ลำปาง